สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี สู่ขู่สู่คน วันนี้ก็เป็นมื้อวันที่หนึ่ง เดือนกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม วันนี้ฮั้วเฉ่าเย่ากับพาแฟนเพจแฟนคลับว่าเบิ่งงัวอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะครับเนาะ เป็นงัวแม่ลูกลูกผู้ครับผม สองโคมนะครับเนาะ นี่นะครับ ตัวลูกเพิ่น แพ็คคู่ไปทั้ง สี่งัวลูกแรกทั้งคู่นะครับเนาะ แม่ลูกลูกแรกทั้งคู่ครับผมชุดนี้ นี่นะครับ ลูกเพิ่นตัวผู้ทั้งคู่ เอาไปเป็นแม่บอก ไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ได้ยาวไกลครับ นี่เนาะครับเนาะแต่ละตนแต่ละตัว นี่แพ็คคู่คู่นี่แม่ลูกคู่นี่นะครับเด้อ แต่ว่าฮั้วเฉ่าเย่าสิเปิด ราคาให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณาก็คือ งัวแม่ลูกคมนี่แพ็คคู่ สองโคมสี่โตนี่เนาะครับเนาะเปิดไว้เบาๆเด้อครับเด้อ ที่ให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณาเบิ่ง ความสูงไล่เลี่ยกันครับผมพอๆกันลูกแรกคือกัน แพ็คคู่ชุดนี้กับ เปิดไว้ เก้าหมื่นห้าพันบาทเนาะครับเนาะ นี่นะครับเด้อ งัวแม่ลูกลูกผู้เนาะครับเนาะ ลูกเพิ่นก็ใหญ่คักแหละครับ แม่นี่ยังบ่ทันมีอาการติดสัดนะครับเด้อ สาเหตุที่บ่มีอาการติดสัดกันนั่นแหละครับ ก็ย้อนว่าจ้อยก็จ้อยกระดอนะครับผม แต่ว่าเพิ่นบ่มีหญ้ากินเนาะครับเนาะบ่แม่น บ่แม่นว่าเพิ่นบ่มีแฮงนะครับเด้อ อึดหญ้าเนาะครับเนาะ แม่นี่เริ่มมีอาการติดสัดแล้วครับแม่นี่ เทาเทาโบดโบดทั้งคู่นะครับผมงัวชุดนี้เนาะครับเนาะ แฟนเพจแฟนคลับขึ้นมากอยากได้งัวเทาเทาบดบดนะครับเด้อ คุณนะครับในด้านที่ว่าเพิ่นส่งลูกดีเฮาบ่ดีเบิ่งเอาเลยครับผม ชุดนี้กับแม่ลูกชุดนี้นะครับเด้อคมนี่เนาะครับเนาะนี่ นั่นแหละครับเบิ่งเอาเลย ว่าเพิ่นแจกจ่ายลูกดีเฮาบ่ดี แพ็คคู่ชุดนี้ก็ย้ำราคาอีกเทื่อนึงครับผม สี่โตนี่เก้าหมื่นห้าพันบาทเด้อครับเด้อ คอเข้าดำจีมีดำ นี่ครับอีกตัวหนึ่ง นั่นครับตัวลูกเพิ่นนอนอยู่นั่นเดี๋ยวสิไล่ลูกให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ความสูง ไล่เลี่ยกันครับผม แม่นี่ก็สิเฉียดฉิวร้อย ร้อยสี่สิบเนาะครับเนาะเฉียดฉิวครับผมบวกลบนิดน้อยครับนี่ ทั้งคู่เลยนะครับผม ร้อยสี่สิบเนี่ยบวกลบนิดน้อยเนาะครับเนาะ แต่ว่าแม่นี่ตัวแม่เพิ่นนี่เริ่มมีอาการติดสัดเทื่อนึงแล้วครับเนาะ รออีกประมาณ สิบเก้ามื้อหรือยี่สิบมื้อนะครับผมก็สิครบรอบเพิ่นอีกเนาะครับเนาะมีสิ ก็สิมีอาการติดสัดอีกครับผม เปิดไว้เบาๆเด้อครับเด้อแพ็คคู่ชุดนี่ เก้าหมื่นห้าพันบาท นี่ครับสี่ตัว งัวสี่ตัว ได้ในราคา เก้าหมื่นห้าพันบาทมาเบิ่งลูกเพิ่นตัวนี้บาทครับผมตัวแม่เพิ่นจะจอยเนาะครับเนาะ บดดีคือกันครับผมทรงลูกแดงดีคือกัน ลูกขึ้นดูบ่ครับ ลูกขึ้นขี่ข้านไทยเล่นเอาละหมอนี่ นั่นแหละครับคอเข้าดำ มือดำหูดำ แจกจ่ายลูกดีส่งลูกดีสุกโตนะครับเด้อ นี่ครับงัวเท่าๆบดๆก็สิแจกจ่ายลูกมาดีแนวนี้แหละครับผม ออกสไตล์แม่เพิ่นเลยนะครับเนาะ เอาไปเลี้ยงไว้คุณอีกไว้ ในราคานี้นะครับเด้อเลี้ยงไว้อีกปีนึงเนี่ย เฉพาะลูกเพิ่นนี่ก็ได้คืนแล้วครับผม ในราคาเก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับเนาะ ขอขอไว้เบิดเท่านั้นครับนี่ แม่เพิ่นก็กำไรล้วนๆนะครับผมเลี้ยงอีกปีหนึ่งเนาะครับเนาะ ขายแต่ลูกผู้เพิ่นออกไปนี่ก็ได้ทุนคืนนะครับ ตัวแม่เพิ่นก็ถือว่าเป็นผลกำไรเนาะครับเนาะ ทับแล้วเซิงแล้ว กำไร หลายกว่าเท่าโตนะครับเด้อ ย้ำว่าเน้นได้กำไรหลายกว่าเท่าโตนะครับผม คำว่าเท่าโตนี่ได้หลายกว่าแน่นอนเนาะครับเนาะ ถ้าเลี้ยงไปอีกปีหนึ่งเนี่ย แวบแวบมีแต่ตัวส่งลูกดีๆนะครับเด้องัวชุดนี้เนาะครับเนาะ เปิดไว้กับราคาสุดแสนประหยัดครับผม ที่สำคัญกับงัวแม่ลูกชุดนี้กะ งัวแม่ลูก ลูกผู้ทั้งคู่ แล้วก็ ที่ดีกว่านั้นนะครับเด้อ งัวชุดนี้เป็นงัวลูกแรกทั้งสองตัวนะครับเด้อ ตัวแม่เพิ่นเนาะครับเนาะ คมนี่ก็ลูกแรกครับนี่ คมนี่ก็ลูกแรกคือกันครับผม แต่ว่าคมนี่แม่เพิ่นสมบูรณ์แน่เนาะครับเนาะ แม่เพิ่นเริ่มมีอาการติดสัดแล้วครับผม ตัวนี้ รอรอบได้เลยครับนี่แม่ลูกชุดนี้เนาะครับเนาะ คัดเลือกตัวใดพอพันมักตัวใดก็จัดเขามาสมได้เลยครับนี่แม่ลูกชุดนี้ แม่ลูกชุดนี้คือกันนะครับผมแต่ว่าแม่เพิ่นว่าท่านมีอาการติดสัดเนาะครับเนาะ สาเหตุที่ว่าบ่มีอาการติดสัดกันนั่นแหละครับจ้อยก็จ้อยกระดอนะครับผม เอาละครับแฟนเพจแฟนครับคือสิเบิ่งอย่างจูใจเนาะครับเนาะ ขึ้นมาข้างว่าอยากได้ งัวแม่ลูก เลี้ยงต่อไปนี่กำไรงามๆนี่เบิดเท่านั้นครับทางกำไรงาม ก็จังถักมาโทรมานะครับเด้อถือเป็นถือครับผม นะครับพอฟังนะครับเนาะชุดนี้สี่ตัวเนี่ยครับผมเก้าหมื่นห้าพันบาท ขึ้นมักอยากได้ด่วนและด่วนแอนแอนด่วนคือเก่านะครับผม คลิปนี้ก็จบไว้ซ้ำนี้แหละครับผมขอบคุณหลายๆครับ แฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนที่ติดตามคลิปฮั้วเฉ่าเย่าอยู่นะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไว้ซ้ำนี้แหละครับผม